ใน เทศกาล ขึ้นปีใหม่ 2565 นี้ เบื้องต้นขอ อัญเชิญพระคุณของพระรัตนตรัย จงโปรดประทานพร ให้กับ ท่านทั้งหลาย ได้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการ คนไทยของเรา ในช่วง เทศกาลปีใหม่ถือว่า เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิต โดยทั่วไปเราก็ จะไป ไหว้ไปขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย ให้ปกป้องคุ้มครอง ให้ชีวิตของเรามีความสุขตลอดปี 2565 ส่วนธรรมะ ในเทศกาลปีใหม่นี้พุทธเจ้าก็ตรัสว่านานยัตระ โพชฌาตปสานานยัตระอินทรียสังวรา แปลความว่าเว้นเสียจาก ความรู้ เว้นเสียจากความเพียร เว้นเสียจากการสำรวมอินทรีย์ ความสวัสดีมันเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะมีความสวัสดีก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้นำธรรมะของพระพุทธเจ้าไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติก็คือหนึ่งก็คือความรู้ ความรู้เช่นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเราต้องมีความรู้ บริหารความรู้ให้เป็น เพื่อเราจะ มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ อย่างมีความสุขนะ แล้วก็มีความรู้ในทางธรรมด้วย เช่นการปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์นั่งกรรมฐาน เราทำได้นี่ก็ถือว่า เรามีความสวัสดีแล้ว นะตปสาก็คือความเพียร ในการดำเนินชีวิตในสมัยปัจจุบันนี้เห็นญาติโยมก็บ่นกันเรื่องเศรษฐกิจนะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย นะเราก็ต้อง อาศัยความเพียรที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็น พละกำลังทางร่างกายพละกำลังทางสติปัญญา แม้แต่พละกำลังทางทรัพย์เนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน ก็จะสามารถทำให้งานที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ดำเนินไปได้ตอนนี้เราอาจจะไม่มีกำลังของทรัพย์แต่เราก็มีกำลังของสติปัญญา มีกำลัง ของ จิตใจที่เข้มแข็ง เราก็สามารถที่จะประคองชีวิต ของเราได้ดี พลังอะไรมีก่อนก็นำไปใช้ก่อนอะไรที่ไม่มีก็ ค่อยสร้างเสริมให้มีในภายหลัง และสุดท้ายก็คือเรื่องของการ ที่ว่าอินทรีย์สังวร ตอนนี้เราก็ให้รับข้อมูลข่าวสารให้มันน้อยลงไป เราอาจจะเป็นคนที่ ไม่รู้เรื่องโลกทุกอย่างก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่จำเป็น สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเราสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจมันความโลภมันลดลง เมื่อความโลภมันลดลงนี่ความต้องการที่จะเสพวัตถุนี่มันก็ลดลงด้วย ยิ่งลดลงเท่าไหร่ก็จะทำให้เรามีความเบา เบาทั้งกายเบาทั้งใจเพราะฉะนั้นหลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็คือว่าจะมีความสวัสดีได้หนึ่งก็คือความรู้ แล้วก็ความเพียรและสุดท้ายก็คือการสำรวมอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะเราทำได้ก็จะทำให้เรามีแต่ความสงบร่มเย็น ในปีใหม่ 2565 นี้ ทุกประการก็ขอให้ทุกท่าน ได้มีความสุขปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการ ด้วยกันทุกๆท่านเทอญขอเจริญพร